ส่งกระแปะ
ยิ้มนะคะ สวยมากค่ะ
ได้ไหมได้ไหม หายใจไม่ออก
ไม่สวย นะ ธรรมชาติของเธอ นะสวย
เออสวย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 ค่ะมุมหน้าตรงนี้ได้ไหม
สวยไหม มันไม่เข้าอย่าหยุดก่อนหยุดถือฮะ
ได้
อ่ะถ่ายให้ถ่ายให้หน่อยเอาเอาเยอะๆเลย
แก้วถ่ายเลยลูกอ่า หนูต้องยืนแบบไทยๆ
เขายืนยังไงนะคะ
อ่า ประมาณนั้นเท้าต้องชิด เพราะว่าถ้าหนูเหยียด เขาจะไม่เหยียดไม่อะไรออกมานะลูก
ผมจะถ่ายให้พี่อ้วนนะ
<laughs>
ต้องกล้องหน้าจะได้เห็นตัวเองไง ถนัดเวลาถนัดกล้องหน้า
มันดูเตี้ยอะมาเอาเก้าอี้มาทีนี้
อ๋อ อ่ะ อันนี้เราเซตฉากสตูดิโอกันนะคะ ข้างใน
ได้ได้ไหม
เราไม่ได้ออกนอกสถานที่นะคะ
ได้
เราเซตฉากสตูดิโอกันอยู่ข้างในร้าน
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋อ จะปริอ่ะป้าดูหน่อยต้องค่อยๆนะลูก
ต้องดู ค่ะ
เพราะว่าชุดฟิตนิดนึง
มันแป๊บนึงนะ
สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจเช่าชุดไทยนะคะ
แป๊บนึงนะ
มีบริการเช่าชุดไทยในหัวหิน บริการแต่งหน้าทำผมนะคะ แวะเข้ามาได้เลยนะคะ ที่ร้านเช่าชุดคุณมนหัวหิน
หนูว่าเอาออกเถอะ เพราะว่า
ไม่ถนัดเหรอ
ใช่มันจะดูไม่สวย
อืมอ่ะต้องค่อยๆอ่าใช่
ไม่รู้ขอบตรงเนี้ย
อันนั้นไปเอา หรือไม่ก็เอาสบายแบบ น้องเขาจะโพสต์เป็นออกแนวแบบว่า
ก็จะเป็นนางแบบ
เออ เป็นนางแบบอ่ะ น้องจะออกแนวเป็นนางแบบทุกรูปอ่ะ
ได้ไหมอันนี้ผ่านไหมคะ
ได้ได้ผ่าน
อันนี้เท้าอ่ะ
เราจะไม่เป็นนางงามแล้วนะ เราจะเป็นนางแบบ
อย่างนี้เหรอ
นั่นแหละถูก
เออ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 เพเยอะ
หนึ่งสอง
อ่ะ
เธอจิกสุดฤทธิ์
อืมจิกยิ่งกว่า กล้องแตกแล้วหนึ่ง
ได้ไหมขอขอดูหน่อยค่ะ
ต้องแต่งแล้วแม่
เออ
นั่นผ้าถุงเบลเลอร์เลยนะ
เอาใหม่เอาใหม่
ถุงใหญ่
ให้ให้แม่คนนั้นเขามาถ่ายให้ให้ได้ไหม
ป้าทอมป้าทอมมาถ่ายให้ได้ไหมคะ
ป้าทอมมา อ่ะป้าทอมมาถ่ายให้เลย
จะได้จัดท่าให้น้องเขาด้วย